สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจแนวคิดจากบทคัดย่อหนังสือเสียงเล่มหนึ่ง ที่ว่าด้วยพลังของการจินตนาการภาพหรือ visualization ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดมาเนี่ยเขาบอกว่าทุกสิ่งถูกสร้างสองครั้ง ครั้งแรกในจินตนาการ แล้วค่อยเกิดในโลกจริง
อืม ฟังดูน่าทึ่งนะคะ
ใช่ครับ น่าทึ่งทีเดียว เนื้อหานี้เขาเสนอว่าจินตนาการไม่ใช่แค่แบบเรื่องเพ้อฝันนะคะ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะดูว่า เนื้อหานี้เขาเสนอเทคนิคอะไรบ้าง แล้วก็อธิบายการทำงานของมันยังไงบ้างนะครับสำหรับเอาไปใช้ในด้านต่างๆ ของชีวิต ก็คือตามมุมมองที่นำเสนอในบทคัดย่อนี้เลยนะคะ
เห็นว่าเขาเริ่มต้นด้วยการเชื่อมโยงกับเอ่อวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ การทดลองอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ มีการอ้างอิงถึงการทดลอง Double Slit นะคะ คือในการทดลองนั้นน่ะ แค่การสังเกตก็เปลี่ยนพฤติกรรมของอนุภาคได้แล้ว
อ๋อค่ะ เนื้อหานี้เขาก็เลยใช้เหมือนเป็นอุปมา ว่าการเพ่งความสนใจ หรือจินตนาการของเราก็อาจจะมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ในชีวิตจริงได้เหมือนกัน ตามหลักการที่เขานำเสนอนะคะ คือ โลกในความคิดสร้างโลกทางกายภาพ
อืม
ความคิดที่แบบชัดเจนต่อเนื่อง มันก็จะปรากฏเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้
แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้การจินตนาการมัน work อะครับ ตามที่เนื้อหานี้บอก
สิ่งที่เนื้อหานี้เขาเน้นย้ำเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่คิดภาพลอยๆอะค่ะ แต่ต้องสร้างให้มันชัดเจน ละเอียดมากๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องรู้สึกถึงอารมณ์ร่วม โดยเฉพาะความสุข
ความสุข
ใช่ค่ะ เหมือนว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ข้ออธิบายว่าไอตัวอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
อ๋อ
ทำให้ภาพในใจกลายเป็นจริงเร็วขึ้น
น่าสนใจครับ แล้วมีเทคนิคเอ่อเฉพาะเจาะจงอะไรบ้างไหมครับ ที่เขาแนะนำ
มีหลายเทคนิคเลยค่ะ อย่างเช่น ภาพยนตร์ในใจหรือ mental movie ที่ให้เราสร้างเรื่องราวผลลัพธ์ที่เราต้องการในหัวเลย แบบละเอียดละเอียดทั้งภาพ เสียงแล้วก็ความรู้สึก
เหมือนดูหนังเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรืออย่างการยืนยันเชิงบวก positive affirmations ก็คือให้ตอกย้ำเป้าหมายด้วยคำพูดดีๆ ซ้ำๆพร้อมกับเห็นภาพความสำเร็จนั้นไปด้วย
มีเทคนิคเกี่ยวกับความรู้สึกขอบคุณด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ มีการจินตนาการขอบคุณ gratitude visualization ค่ะ เนื้อหานี้เขาอธิบายว่าการนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งกับมันจริง ๆ นะคะ มันจะเหมือนสร้างเอ่อคลื่นความถี่ทางอารมณ์ที่มันไปสอดคล้องกับสิ่งดีๆ เพิ่มเติม
ดึงดูดเข้ามา
ประมาณนั้นค่ะ ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาตามกลไกที่เขาเสนอไว้ คล้ายๆ กับว่าจักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกแบบนี้นะคะ
โห แล้วการนำไปใช้ล่ะครับ มีตัวอย่างที่แบบ ชัดๆไหมครับ
มีหลายด้านเลยค่ะ แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างเด่นๆนะคะ ก็ด้านกีฬา มีกรณีไมเคิลเฟลป์สค่ะ นักว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิก เนื้อหานี้ระบุว่าเขาใช้การจินตนาการภาพการแข่งขันแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ
ละเอียดนี่ยังไงครับ
ทั้งภาพเสียง ความรู้สึกในน้ำหรือแม้กระทั่งตอนแตะขอบสระเลยค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างด้านสุขภาพก็มีการเชื่อมโยงกับ placebo effect
อ๋อ ยาหลอก
ใช่ค่ะ อย่างการทดลองผ่าตัดเข่าปลอมที่คนไข้รู้สึกดีขึ้นจริง ทั้งๆที่ไม่ได้ผ่าตัดจริง แค่เพราะเชื่อว่าได้รับการรักษาแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างใจกับกาย ตามที่เนื้อหานี้เขาชี้ให้เห็นนะคะ
มีเทคนิคไหนที่เนื้อหานี้ดูจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมครับ แบบว่าอันนี้เด็ดสุดอะไรแบบนี้
มีค่ะ มีเขาเรียกว่าเทคนิคชามข้าวเปล่า Rice Bowl เทคนิคค่ะ
ชามข้าวเปล่า
ค่ะ เนื้อหานี้ระบุว่าอาจจะเป็นเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดเลยนะคะ หลักการก็คือให้หาสถานที่เงียบๆก่อน นั่งผ่อนคลาย แล้วก็จินตนาการว่าจิตใจเราเนี่ยเหมือนชามเปล่าๆใบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลือกความปรารถนามาหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วเติมชามนั้นด้วยประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เลยค่ะ
ทั้ง ห้า อย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือต้องเห็นภาพ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น รับรส แล้วก็สัมผัสที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนานั้น ให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือต้องสร้างพลังงานทางอารมณ์เข้าไปด้วยค่ะ ให้รู้สึกตื่นเต้น ดีใจ มีความสุขมากๆ แบบล้นเหลือเลย เหมือนได้รับสิ่งนั้นมาแล้วจริงๆ
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็กล่าวขอบคุณจากใจจริงค่ะ พอครบเวลาเขาแนะนำประมาณ ห้า นาที ก็ให้ลืมตา หายใจลึกๆ แล้วก็จดจำภาพและความรู้สึกนั้นไว้ในใจค่ะ สามารถนำไปนึกถึงต่อได้ระหว่างวัน
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็ต้องฝึกฝนพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อหานี้เขาก็สรุปว่าการจินตนาการภาพเนี่ยเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้นะคะ แล้วก็กุญแจสำคัญที่เขาย้ำตลอดเลยก็คือการทำซ้ำ
การทำซ้ำ
ใช่ค่ะ และการใส่อารมณ์ โดยเฉพาะความสุข แล้วก็ความรู้สึกขอบคุณเข้าไปในภาพนั้น
ๆ ครับผม ก็สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจเนื้อหาในบทคัดย่อนี้กัน ก็ได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับพลังของจินตนาการ แล้วก็เทคนิคต่างๆที่เอ่อน่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผู้เขียนเขาก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนเป็นการบ้านให้คิดต่อนะคะว่า จินตนาการเนี่ยเปรียบเสมือนของขวัญอันงดงาม ที่เราควรจะส่งต่อความเข้าใจเรื่องนี้ให้กับคนรุ่นต่อไปด้วย
อืม
ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าเราแบบปลดล็อกพลังนี้ได้จริง ๆ ตามที่เนื้อหานี้เขาเสนอมาเนี่ย มันอาจจะมีศักยภาพต่อการพัฒนาตัวเองในมุมมองของผู้เขียนได้อย่างไงบ้างนะคะ